สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่นสามและรองสองนะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่นสามที่แอดได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา อันเนี้ยไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจนะ แล้วก็สองตัวบนของฮานอยปกติค่ะ สรุปแล้วแนวทางของเด่นสามก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ ส่วนแนวทางของเลขรองสองนะ เข้าทั้งสองตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจ และสองตัวล่างของฮานอยพิเศษ และก็ฮานอยปกติสรุปเข้าสามนะคะ ถือว่าแนวทางทั้งเด่น เอ่อ เลขเด่นแล้วก็เลขรองที่แอดวิเคราะห์ให้ก็เข้าอยู่หลายน้อยนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลล่วงหน้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าแอดวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางเลขเจาะค่ะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเจ็ดหกนะ ซึ่งก็เข้าตรงๆกับผลรางวัลของสองตัวบนฮานอยพิเศษค่ะ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อาจจะชื่นชอบแนวทางของเลขเจ็ดหกนะคะ แล้วเอาเลขเจ็ดหกไปประกอบประกอบการพิจารณาก็รับโชคกันไปนะ ส่วนแนวทางของ เอ่อ กลุ่มเลขสามตัวในรอบที่ผ่านมาเสียดายค่ะ หลุดหมดทุกตัว แอดเองก็เสียดาย เพราะว่าแนวทางกลุ่มเลขสามตัวที่แอดได้ให้ไว้อะจะมีเลขสามหนึ่งหกนะ แต่ว่าผลรางวัลสามตัวบนของฮานอยปกติออกศูนย์สามหกก็ยอมรับว่าเสียดายค่ะ ได้แต่เฉียดไปเฉียดมา แต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดไปแล้วมีโชค แอดขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลขสามตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แอดมิมีเจตนาจะชักชวนให้เล่นการพนันหรือ เไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าบางวันอาจจะวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมาด้วย ขอบคุณจริงๆค่ะ และแอดเองก็ยินดีค่ะที่จะแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบ และอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ซึ่งจะออกพรุ่งนี้เนาะวันที่หนึ่งตุลา แล้วก็ในส่วนของลาวพัฒนาแอดได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังในทุกประการค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ